สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแอ๋วอีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ สีสันสดใส และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องแม่สีค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าแม่สีนั้นมีสีอะไรบ้าง แล้วก็เมื่อเรานำแม่สีมารวมกันจะเกิดเป็นสีอะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูไปดูกันเลยค่ะ เรามารู้จักแม่สีกันนะคะ แม่สีก็จะมีสามสีด้วยกันค่ะ คือหนึ่งสีแดง สองสีน้ำเงิน สามสีเหลือง เอ๊ะ แล้วถ้าเราเอาแม่สีมาผสมกันล่ะคะเด็กๆ มันจะกลายเป็นสีอะไรนะ อยากรู้แล้วใช่ไหม ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ สีแรกที่จะผสมคือสีเหลือง ผสมกับสีน้ำเงิน จะได้เป็นสีเขียวค่ะ เหมือนสีของต้นไม้ใบไม้นะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายตา แล้วต่อมาเมื่อเรานำเอาสีแดง ผสมกับสีเหลือง อ่า ได้สีอะไรคะเด็กๆ ได้สีส้มค่ะ สีส้มก็อย่างเช่น แครอท ลูกส้ม อ่า เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ ต่อมาเมื่อเรานำเอาสีน้ำเงิน ผสมกับสีแดงก็จะได้สีม่วง ตัวอย่างของสีม่วงนี่คืออะไรคะเด็กๆรู้จักไหม อ่า เช่นองุ่นนะคะ ดอกลาเวนเดอร์ กะหล่ำสีม่วงนะคะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสีดำเกิดจากอะไร ความลับของสีดำก็คือ มันมาจาก การนำเอาหลายๆสีมาผสมรวมกัน จึงทำให้เกิดเป็นสีดำขึ้นมานั่นเอง เด็กๆลองไปทดลองดูนะคะ สีน้ำที่ครูให้ไปทดลองดูได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะว่าแม่สีมีกี่สีคะ อ่าใครตอบได้ตอบเลยค่ะ แม่สีมี สามสี หนึ่งสีอะไรคะ หนึ่งสีแดง สองสีน้ำเงิน สาม สีอะไรคะ สามสีเหลืองนั่นเองค่ะ และเมื่อเรานำเอาแม่สีมาผสมกัน จะกลายเป็นสีอะไร เด็กๆ ถ้าจำไม่ได้ย้อนไปดูในคลิปอีกทีนึงนะคะ แล้วถ้าทำใบงานหรือว่าแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว สียังเหลืออยู่ให้เด็กๆลองทดลองตามที่ครูแอ๋วบอกนะคะว่าความลับของสีดำนั้นมันเกิดจากอะไร อ่ะ เกิดจากอะไรคะ เกิดจากการรวมของสีหลายๆสีนั่นเองอ่าถ้าใครทดลองแล้วผลเป็นยังไง ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเราด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ครูแอ๋วขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ